สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆเราสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ นี่วันนี้หนูเอาขาวกับดำมาวางคู่กันเลยนะคะอ่าวันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะชื่นชอบต้นไหนโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้ ถ้าไม่มีไลน์นะคะ พี่โทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ยากนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หนูระบุชื่อต้นไม้ไว้ตรงนี้ แล้วก็วันที่นะคะ จะอยู่มุมซ้ายล่างนะคะ โทรมาบอกได้เลยว่าต้นนี้ชื่อนี้เมื่อวันนั้นยังอยู่ไหมแค่นั้นเองนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะส่งเหมาหกสิบไม่บวกเพิ่มนะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีแอปธนาคารไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าสั่งไม้น้องแล้วอยู่รอรับพัสดุให้นิดนึง หนึ่งถึงสาม วันทำการได้รับพัสดุนะคะ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะคะ วันนี้ลงคลิปวันพฤหัส เอางี้ ช็อตฟิลวันพฤหัสที่เท่าไหร่นะ ช็อตฟิลตลอด ยิ่งอื่นๆอยู่ช่วงนี้ไม่สบาย อ่าพฤหัสที่สิบสองส่งไม้ศุกร์ที่สิบสามนะคะ ส่งไม้ศุกร์วันที่สิบสามส่งปนเหมือนเดิม เริ่มเลยนะคะ อ่ะพูดเยอะไม่ได้นะคะ <laughs> ตอนนี้หนูขอขายลูกไม้ก่อนลูกไม้ขาวนะคะเออน้องจะกัดชมพูระเรื่อแบบเนี้ยจางๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ขาวล้วนนะคะ ไม่ได้ขาวล้วนซะทีเดียว แต่เป็นฟอร์มกอค่ะ ใบใหม่ชักยอดสั้นพอน้องออกดอกนะคะ ดอกไปถึงลูกค้าอาจจะทิ้งนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนแพ็คน่าจะดึงออก แต่ว่ากระถางนี้พี่จะได้ฟอร์มกอนะคะ เป็นเอ่อลูกไม้ขาวกระดูกเขียวแล้วกัน ลูกไม้ขาวกระดูกเขียว แต่ว่าพี่ได้สองต้น คือต้นแม่หนึ่งหน่อหนึ่งนะคะ แม่หนึ่งหน่อหนึ่ง หนูให้ไปที่ แม่หนึ่งหน่อหนึ่งหนูขอ ร้อยแปดสิบแล้วกันอ่ะวันนี้ให้ราคาเบาๆ ลูกไม้ขาวกระดูกเขียวร้อยแปดสิบนะคะ ส่วนตัวนี้เหล็กน้ำพียังมีใครจำได้ไหมเหล็กน้ำพีพี่ไม้ดำในตำนาน ใบแฉกมาแล้วนะคะ ใบออกแฉกๆมาแล้วนะคะ กระถางหก อ๋อไม้บรรทัดกายสิทธิ์อยู่ไหน เดี๋ยวลูกค้าไม่เก็ต อืม อ๋อเหล็กน้ำพีให้ร้อยห้าสิบค่ะพี่ใบหอก ชื่อเหล็กน้ำพีหายากอ่ะวัดความสูงให้เลยทีเดียวนะคะ ทั้งคู่อยู่ในกระถางหกความสูงรวมกระถางอยู่เท่านี้ เหล็กน้ำพีวัดจากขอบกระถางเฉพาะต้นเท่านี้ค่ะ ลูกไม้ขาวกระดูกเขียววัดจากขอบกระถางเฉพาะต้นไม่รวมกระถางอยู่เท่านี้นะคะนะจ๊ะชื่นชอบก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยจ้ะมาต่อที่พี่เหนือนะคะ พี่เหนือพี่เหนือป้ายแดงๆ ติดป้ายทุกใบค่ะพี่ๆเอาไปหนึ่งห้าศูนย์ใครยังไม่มีความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนนะคะวัดจากขอบกระถางเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะดูขนาดใบก่อนก็ได้น้องค่อนข้างใหญ่นะคะพี่เหนือนะกระถางหกเอาไป หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท วันเสาร์นะคะ ไก่วันเสาร์กระดูกม่วงเรืองแสงมาเลย กระดูกม่วงเรืองแสงมาเลย ไก่วันเสาร์ให้ไปที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ หายากอยู่นะพี่ๆที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นเดียวนะคะ ใบดกนะไม่มีทิ้งใบ คือใบดกมาก เป็นเป็นการเปลี่ยนกระถางที่ดีมาก ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนนะคะ วัดจากขอบกระถางต้นก็สูงอยู่ประมาณสามสิบเซนได้อยู่ เนี่ยมันจะกัดขาวแบบนี้ แล้วก็ตัดกับกระดูกชมพูม่วงเรืองแสงอย่างเงี้ยสวยมาก ไก่วันเสาร์นะ หนูให้ร้อยเจ็ดสิบค่ะ ให้สังวานค่ะโอ้พี่ดู
ไม้เก่าเนาะ
ไม้เก่าไม้เก่าหายากจริง อันนี้ใหญ่นะ
มันพอใบแก่มันจะเงาอันเนี้ย
ใช่ใบแก่สวยนะคะ แล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่อลังการ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนค่ะ วัดจากขอบกระถางอยู่สามสิบเซนนะสร้อยสังวานหนูให้หนึ่งร้อยห้าสิบราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะนะเว้นแต่ว่าตัวไหนแบบหายากจริงๆ สวยอลังการไม้ใหม่ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะพี่ๆแต่ราคามาตรฐานที่หนูแบ่งให้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะคะ แบ่งๆกันไปเนาะให้อย่างน้อยๆอ่ะพี่ๆมีกำลังซื้ออ่ะแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์บอนเก่าไปด้วยในตัวนะคะ เอาไปหนึ่งห้าศูนย์ เชิญธงค่ะหนุมานเชิญธงอ่านใบนี้มีตำหนิขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ เพราะว่า เอาใบใหม่หรือเปล่า
ต้นนี้จำไม่ผิด
ใบใหม่ช้ำน้ำหรือเปล่า
ต้นต้นนี้เหมือนจำไม่ผิดจะเป็นหน่อ
กระถางหกค่ะ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนวัดจากขอบกระถางต้นสูงเกินสามสิบเซนเหมือนเดิมนะคะ วัดทำไม <laughs> อ่ะ นี่ดูขนาดใบก็ได้เทียบกับฝ่ามือใบใหญ่มากนะคะหนุมานเชิญธงเอาไปหนึ่งห้าศูนย์ใบชมพูใบยาวใบหนาใบดกค่ะพี่ๆค่ะที่เห็นอยู่นี้คือต้นเดียวนะคะ นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบนะคะ ใบหนามากแล้วก็กัดสีสวยมาก สวยจริงนะคะ เนี่ยพี่ดูมันเป็นสีชมพูบานเย็นที่จริงใจตับกับกระดูกเขียวเนี่ยเราเป็นบอนกัดสีเดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้คือใบใหม่สุดใช่ไหม เดี๋ยวหลอดใหม่แทงมาจะกัดสีเยอะกว่านี้อีก พี่ๆคอยดูนะ และสีสวยมากนะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวค่ะ หนูขอที่สองร้อยสามสิบบาท ต้นนี้พร้อมให้พี่ๆขึ้นไปอัพขึ้นกระถางแปดกระถางสิบสองได้เลยนะคะ ความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซน วัดจะขอบกระถางเฉพาะต้นก็เกินสามสิบเซนไปแล้วนะคะ เนาะ หนูให้สองร้อยสามสิบหน้าไม้แบบนี้เอาจริงๆสวยกว่าไม้มีชื่อบางต้นอีกนะ ลูกไม้ใบหอกรวมใบไผ่นะคะ ไผ่บวกใบใบหอกรวมใบไผ่กัดสีแดงๆแบบนี้สองต้นในกระถางใบยกใบตั้งใบหนาอ่ะพี่ดูใบยกใบตั้งใบหนาไม่ยกไม่ตั้งยังไงก่อนดู ลวดน่ะไอ้ที่ค้ำน่ะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะดู <laughs> ไม่ได้รวบเลยแต่เนี่ยดูใบเขายกใบเขาตั้งเนี่ยนะคะแล้วพี่ได้สองแบบคือใบหอกด้วยเนี่ยอันนี้คือใบหอกแล้วก็ได้ใบไผ่ด้วยนะคะแล้วก็ใบหนาใบดกแต่ว่าต้นเนี้ย <coughs> ไม่ได้เป็นพุ่มใหญ่นะคะ ความสูงรวมกระถางหกอยู่แค่นี้แล้วก็ถ้า เฉพาะต้นเนี่ยอยู่ประมาณนี้ด้วยความที่ใบเขายกเนาะ วันนี้หนูให้พิเศษเลยพี่สองต้นเอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ ร้อยเจ็ดสิบค่ะมรกตพี่แดงดีไม่มีตกเพชรมรกต แดงมากนี่ก็เป็นตัวไม้กระสีอีกตัวหนึ่งที่สวยเห็นไหมนี่คือใบใบก่อนใบรองเนี่ยในใบรองใช่ไหมแล้วดูใบล่าสุดหนูบอกแล้ว ถ้าไม้กัดสีนะใบใหม่นะจะกัดสีจึ้งกว่าเดิมนะคะจึ้งกว่าเดิมเลยเอ่อเพชรมรกตบอนบอนใหญ่นะพี่ๆไซส์เนี้ยจริงๆอ่ะเลี้ยงอีกสักสองใบพี่อัพขึ้นกระถางแปดได้ละความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนค่ะวัดเฉพาะต้นอยู่ประมาณสามสิบนะคะประมาณสามสิบเซนเพชรมรกตหนูให้หนึ่ง เจ็ดศูนย์ ชาติค่ะนะคะไม้สีแดงอมส้มนะคะส้มอมแดงแล้วแต่จะเรียกแต่ใหญ่มากใหญ่อลังการอันนี้ confirm ใครชอบบอนใหญ่ๆแบบที่ชอบความอลังการบอนเก่าด้วยนะคะความสูงรวมกระถางหกเกินสามสิบเซนตั้งเอและเฉพาะกระถางเอ้ยไม่ใช่เฉพาะต้นก็เกินสามสิบนะอ่ะแล้ววุ่นวายกันแล้วลูกวุ่นวายกันแล้วค่ะอ่ามหาชาติหนูให้พี่ๆหนึ่งร้อยอ่ะวันนี้ให้ร้อยห้าสิบวันนี้ให้เบาๆหนึ่งห้าศูนย์จ้า การุณราชหน้าทองนะคะทำไมต้นนี้เรียกหน้าทองพี่ดูนะคะน้องไม่ได้กัดเขียวล้วนอ่ะยุงค่ะ น้องไม่ได้กัดเขียวล้วนนะพี่นี่มันจะเป็นเหลือบๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นลายใบเหลือบๆแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็กระดูกเห็นไหมลายกระดูกมันขึ้นสวย อ่าการุณราชหน้าทองกระถางหกกระถางนี้มีสองต้น กระถางนี้มีสองต้นพี่ได้สองต้นคู่วันนี้หนูให้เบาๆเลยนะ อ่ะความสูงรวมกระถางหก สามสิบเซนแต่ว่าเฉพาะต้นอยู่ประมาณนี้ยี่สิบเซนนะคะแต่ได้สองต้นคุ้มนะคะการุณราชหน้าทองหนูให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสวยมากหรือสีตาไฟค่ะนะคะลวดลายเป็นลายไฟแบบนี้เลยนี่จึ้งไหม จึ้งนะนะคะหรือสีตาไฟกระถางห้าแต่ว่าจริงๆต้นนี้แนะนำถ้าพี่ได้ไปย้ายย้ายกระถางนะเปลี่ยนดินนะความสูงรวมกระถางห้า และความสูงเฉพาะต้นเป็นทรงคอมแพคนะคะฤาษีตาไฟหนูให้ ให้พาราเบาๆเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอจ้าฤาษีตาไฟจ้ะ ฟอร์มกอจ้ะนะคะ ไม้เฉียวฟอร์มกอให้ดูก่อน โอ้จ้ายุงจ้าอันนี้เดี๋ยวเติมดินให้นะพี่ๆจ๋าไม่ให้ไปทั้งอย่างนี้นะ เนี่ยดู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 ซูมให้ดูเห็นไหมเห็นหัวหรือเปล่า เห็นหัวบอนไหมจ้า จุกจุกจ้านะคะสี่ต้นใหญ่ๆ สี่ต้นใหญ่ๆค่ะดูนะคะนอกตู้ยุบแล้วขึ้นใหม่สีสันอาจไม่จัดจ้านแต่ว่าตรงนั้นก็โดนแดดอยู่นะร่มไม้ ตอนนี้บอนต้นไหนสวยก็แบ่งนะคะ บอนต้นไหนสวยก็แบ่งแหละ ใบอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะพี่ๆเพราะว่ามันอยู่นอกตู้ไม่ได้ประคบประหงมอะไรเขามากนะ
เทวดาเลี้ยง
ใช่ ไม่เถียงนะคะ เทวดาเลี้ยง เติมดินให้กระถางหก
นี่ไงเนี่ย อยู่ในตู้มันตายอยู่ข้างนอกไม่ตาย
<coughs> ป้าเอาเท่าไหร่อ่ะ
ตัวอะไร
ป้าได้เท่าไหร่คะ สิบ สิบแปดได้ไหม อ่ะ สิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ไม้เฉียวฟอร์มกอนอกตู้ค่ะ แข็งแรงถึกทนทาน ความสูงรวมกระถางหก และวัดจากขอบกระถางค่ะ นี่นะคะ สามสิบเซนได้นะคะ แต่พี่ได้แน่ๆคือบอนมีหัว แต่ที่พี่ได้แน่ๆคือบอนมีหัว
ทำกอที่ว่าเนี่ย
ใช่ แต่จริงๆอ่ะแฟนแนะนำให้ทำฟอร์มกอ
ย้ายขึ้น
พี่ย้ายขึ้นกระถางแปดแล้วสวย
แปดแล้วเติมดินใหม่ก็เป็นสวยมันแตกกอฟูเนี่ยน่าสน
ใช่โคตรสวย เออ ไม้เฉียวร้อยแปดสิบค่ะ อ่ะ ไฮไลท์ต้นสุดท้ายเหมือนเดิม หนู <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าดูไม่จบคลิปทำไงล่ะ ใช่ไหม อ่ะ เอ่อ อะไรนะ พระนางอัคคี พี่ดูดีๆนะคะ ไม่ใช่องคุลิมานเด้อ เบิ้งดีๆเด้อ เบิ้งดีๆ เนี่ย โอ้โห ใบยาวมาก ใบอาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยนี่หนูซูมให้ดูเลย คือขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้เพราะว่าแตกหน่อแล้วนะคะ แล้วหัวไม่ต้องพูดถึง อันนี้ประมาณกี่หน่อเธอ สอง สองหน่อได้ไหม
ฮะ
เราว่าได้นะ สองหน่อ
เอาไหนมีหน่อสองหน่อจ้า
อืม อันนี้หนึ่งแล้วก็นี่สอง
ต้นใหญ่หนึ่งต้น นี่องคุลิมานอยู่นี่นี่ดูพี่ดู
อ๋อ อ่ะ มา มาเทียบกันมาเทียบกัน
เดี๋ยวดกยากก่อน แป๊บ
มาเทียบกัน มาเทียบกัน ถอนหญ้าก่อน สร้างภาพไปงั้นแหละ
<laughs> เหมือนขยัน
จริงๆก็คือปล่อยมันหญ้ารกนอกตู้
นี่วิธีจริงๆผมอ่ะ
อ่ะนี่ นี่เห็นไหม นี่คือองคุลิมาน เห็นปุ๊บ
ใบเขาจะเงา
ใช่ ใบเขาจะเงา แล้วก็ใบเขาจะไม่ได้ยาวมากนะคะ
องคุลิมานตัว
เทียบให้ดูชัดๆว่านี่คือพระนางอัคคีนะคะ หายากนะ หายากนะคะ พี่ดูความใบของน้อง มาน้องยาวเกินยี่สิบเซนน่ะนะคะ ความยาวของใบอ่ะ ใบยาวเกินยี่สิบเซนนะ
เอ้องคุลิมานป้ายของเราไปไหน
สวยมาก อยู่ในตู้ไหม เอ้ย ไม่ใช่อยู่ในตู้ อยู่ในโรงเรือนนะคะ อ่ะ วัดเฉพาะต้นละกัน ไม่วัดความสูงรวมกระถางแปดนะ เฉพาะต้นก็เกินสามสิบเซนแล้วใหญ่อลังการมากต้นเนี้ย มีหน่อด้วยสวยมาก
หัวมาเริ่มเลยเนี่ยต้นนี้
จริง เราหายากอ่ะหนูให้ดูมุมสูง <laughs> ล้นล้น พี่ล้นล้นนะคะ ใบโคตรหนานะ ใบโคตรหนา แล้วไปทำฟอร์มกอต่อได้เลย คือสวย สวยจริง แล้วก็หายากนะ อืม ขอโทษค่ะ เสียงตบมือ <laughs> พระนางอัคคีให้เท่าไหร่ อ่ะ เท่าไหร่ดี ฟอร์มกอกระถางแปด
สามแปดกันแล้ว
อ่ะ ไม่เอา อ่ะ หนูให้สามร้อยห้าสิบ พี่ดูนะ พี่ได้หน่อด้วย พี่ดูโคนต้นนะคะ เนี่ย
มันไม่มีจำนวนนะบอกเลย
ใช่ไม่มี ไม่มีนะคะ
ไปหาเลยตอนนี้ไม่มีหา
ไปหาเลยไม่มีจำนวนนะคะ พี่ดูโคนต้นดีที่กว่านิ้วอะ
ลองขายต้นแม่เนี่ย
ใหญ่มากนะคะ พระนางอัคคีสามร้อยห้าสิบมีต้นเดียว เฟี้ยวเลย <laughs> ต้นเดียวเฟี้ยวเลยนะคะ ชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อมานะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลย เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกัน ค่าส่งเหมาให้ไปเลย หกสิบ บาทไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ไม่มีแอปธนาคารโอนเงินไม่สะดวกพี่ป้านาอา บอกหนูได้เลยหนูมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยทุกบ้านนะคะ ใช้แต่ปนเท่านั้น safe ของที่สุดแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ชอบบอนสีเก่าๆ กลางๆ ลูกไม้ใหม่ๆ พี่มาหาหนูได้เลยมาถูกที่แล้วนะคะนะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านจ้ะอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ